เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตั้งจุดตรวจความมั่นคงบนถนนทางหลวงแผ่นดินทั้งเส้นทางสายหลักถนนสายแม่สอดตากและถนนสายรองในทุกเส้นทางที่สามารถเชื่อมต่อและเดินทางไปยังแนวตะเข็บชายแดนอำเภอแม่สอด โดยทุกจุดตรวจทำการตรวจค้นรถทุกคันโดยเฉพาะรถยนต์ขนส่งสินค้าทุกประเภทจะถูกตรวจค้นอย่างละเอียด ทั้งนี้เพื่อป้องกันผู้กำกับโจ้พันตำรวจเอกกิติสารอุทนผลอดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์อาจจะหลบซ่อนตัวในทุกยานพาหนะเพื่อหลบหนี ล่าสุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้ประสานทางด้านการข่าวกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อค้นหาตัวผู้กำกับโจ้อีกทางด้วย ขณะที่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วตรวจตราและนำภาพผู้กำกับโจ้ไปติดไว้ที่บริเวณหน้าด่านผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วและตรวจเข้มรถยนต์ขนส่งสินค้าที่เดินทางออกนอกประเทศทุกคันอย่างละเอียดซึ่งผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วมั่นใจว่ามาตรการของด่านคลองลึกผู้กำกับโจ้จะไม่สามารถออกไปได้อย่างแน่นอนค่ะ